แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 9 เมษายน 2567 ในวันพรุ่งนี้ 2 กลุ่มนี้จะมีเงินโอนเข้านะคะสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์นั่นก็คือ 10 เมษายนก่อนสงกรานต์นะคะ รับสูงสุดอยู่ที่ 1,000 บาท ฟังดีๆนะคะสำหรับการรับ 1,000 บาท ใครจะได้บ้างต้องฟังให้จบคลิปนะคะ เช่นเคยนะคะก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม ส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ โดยล่าสุดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ เตรียมจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุคนพิการในวันพรุ่งนี้ 10 เมษายนรับสูงสุด 1,000 บาท มาเช็คเงื่อนไขคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์ และวิธีการลงทะเบียนรับสิทธิ์เบี้ยผู้สูงอายุคร่าวๆได้ที่นี่ในคลิปนี้นะคะ โดยก่อนหน้านั้นก็เป็นประเด็นนะคะ จากกรณีข่าวลือในช่วงก่อนหน้าว่า เกี่ยวกับเงินช่วยเหลือ 3 กลุ่มที่จะเข้าในวันที่ 10 เมษายนนี้ ผู้สูงอายุผู้พิการรับทุกคนสูงสุด 1,000 บาท โดยทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงกับกรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์แล้วนะคะ ข้อมูลดังกล่าวเป็นข้อมูลจริง แต่ มีเกณฑ์ว่าจะได้ 1,000 เท่ากันหรือได้ทุกคนหรือไม่ต้องฟังนะคะ ไปเริ่มกันที่คุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินเบี้ยยังชีพนะคะ มีสัญชาติไทย มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีอายุ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ซึ่งได้ยืนยันสิทธิ์ขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วนะคะ เป็นผู้ไม่มีรายได้ หรือมีรายได้ไม่เพียงพอแก่การยังชีพตามที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติ ตามกฎหมายว่าด้วยผู้สูงอายุกำหนดไว้ ทั้งนี้คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติอยู่ระหว่างการพิจารณากำหนดคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุดังนั้นในระหว่างนี้ คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติยังไม่ได้มีการกำหนดคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุดังกล่าวนะคะ ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใช้คุณสมบัติ ผู้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตามระเบียบ กระทรวงมหาดไทยด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ตามองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นปี 2552 และที่แก้ไขเพิ่มเติมไปพลางก่อนนะคะ ซึ่งข่าวที่บอกว่าจะได้เท่ากันหมดนั้นยังต้องรอความชัดเจนอีกนะคะ แต่ในขณะนี้มีการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพให้แก่ผู้สูงอายุเป็นรายเดือนตามช่วงอายุดังเดิมคงเดิมนะคะ โดยจะโอนให้ในวันที่ 10 ของทุกเดือน เริ่มต้นกันที่ 60-69 ปีจะได้รับเบี้ยยังชีพอัตรา 600 บาทต่อเดือน อายุ 70-79 ปีก็จะได้รับเบี้ยยังชีพอัตรา 700 บาทต่อเดือน อายุ 80-89 ปีนะคะ ก็จะได้รับเบี้ยยังชีพเดือนละ 800 บาทต่อเดือน และ 90 ปีขึ้นไป จะได้รับเบี้ยยังชีพในอัตรา 1,000 บาทต่อเดือนนะคะ ฉะนั้นคนที่จะได้รับสูงสุดอยู่ที่ 1,000 บาท ก็คืออายุ 90 ปีขึ้นไป คุณมีอายุเท่าไหร่ในช่วงอายุที่บอกมานะคะ ก็จะได้รับตามเรทตามช่วงอายุนั้นสำหรับขั้นตอนการลงทะเบียนรับสิทธิ์คร่าวๆนะคะ ผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ 59 ปี บริบูรณ์สามารถไปลงทะเบียนขอรับเบี้ยยังชีพล่วงหน้าได้ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมของปีนั้นนะคะ และเมื่ออายุครบ 6 ปีบริบูรณ์ในปีถัดไปก็จะได้รับเบี้ยยังชีพ ตั้งแต่เดือนตุลาคมในปีนั้น โดยสามารถไปลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพได้ด้วยตนเองตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 30 พฤศจิกายนของทุกปี ทั้งนี้ผู้สูงอายุสามารถลงทะเบียนล่วงหน้าได้ตั้งแต่เดือนตุลาคมของทุกปีเป็นต้นไปนะคะ โดยจะต้องเป็นผู้ที่เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายนถึง 1 ตุลาคมของปีนั้นๆ จึงจะลงทะเบียนล่วงหน้าได้ โดยเป็นผู้มีสิทธิ์ได้รับเบี้ยยังชีพถัดจากเดือนที่มีอายุครบ 60 ปี นั่นก็คือเดือนตุลาคมปีนั้น ซึ่งก็คืออายุครบ 60 ปี เดือนตุลาคม 2565 นั่นเองนะคะ หลักฐานการลงทะเบียนรับสิทธิ์เบื้องต้นนะคะ กรณีลงทะเบียนได้ กรณีลงทะเบียนด้วยตนเอง ก็จะมีสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน 1 ชุด สำเนาทะเบียนบ้าน 1 ชุด สำเนาสมุดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ 1 ชุด 2 กรณีผู้สูงอายุไม่สามารถไปลงทะเบียนได้ด้วยตนเองนะคะ จะต้องมีสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน 1 ชุด สำเนาทะเบียนบ้านผู้รับสิทธิ์ 1 ชุด สำเนาสมุดบัญชีเงินฝากผู้รับสิทธิ์ออมทรัพย์ 1 ชุด หนังสือมอบอำนาจยื่นแบบฟอร์มให้ติดต่อเจ้าหน้าที่โดยตรงนะคะ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้รับมอบอำนาจ 1 ชุด สำเนาทะเบียนบ้านของผู้รับมอบอำนาจนะคะ 1 ชุด การยื่นลงทะเบียนและแนวทางการปฏิบัติของผู้สูงอายุ ก็จะประกอบด้วยประกาศและประชาสัมพันธ์ให้ผู้สูงอายุทราบสิทธิ์ของตนเอง ลงทะเบียนตามวันเวลาที่ลงทะเบียนตามวันเวลาสถานที่ที่กำหนดในวันและเวลาราชการ ให้ผู้สูงอายุลงทะเบียนได้ตามแบบรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้ด้วยตนเองนะคะ ท้ายสุดสถานที่ในการลงทะเบียนได้ที่ไหนบ้าง จุดบริการในกรุงเทพมหานครสำนักงานเขตทั้ง 50 เขต กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือพม.อบต.องค์การบริหารส่วนตำบลหรือเทศบาลที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะคะ ทั้งนี้การรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนั้นผู้สูงอายุสามารถดำเนินการได้ด้วยตนเอง หรือมอบอำนาจให้ผู้อื่นไปดำเนินการแทนได้นะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่กรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ อัปเดตพรุ่งนี้มีเงินโอนเข้า 2 กลุ่มนี้ 10 เมษายน 2567 นะคะ